น่าจะใช่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ถูกแล้ว
พี่ต้องวางข้างล่างสิ
ต้องวางข้างล่าง
ถูก
พี่ต้องเอา trapdoor ลงข้างล่าง
พี่นึก ไอ้ตอนแรกพี่นึกว่าเองมาไว้ในบ้านนี้นะ
ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
หาแทบตาย
ไปละบ๊ายบาย
เออ
อ้าวอยู่กับใครอ่ะ
ไปเลยไป
อ่ะ
เดี๋ยวผม
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปทีละ
เอ๊ะ
วาง
คน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ด้านล่าง
ไปทีละคนไปทีละคน
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
ไปละบ๊ายบาย
ได้ได้ได้โอเคพี่แซมมาผม
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
อ่าเกือบแล้ว
พี่แซมมาผม
โอ้ย
map
เฮ้ย
ยังไม่โหลดอยู่ map ยังไม่โหลดอยู่
โอ้ย
โอเคโหลดแล้ว
อ๋อเปิดแมปอยู่โอเค
แป๊บนึงนะอย่า
อ้าวกู
เสียวตกมากเลยมันเป็นริมริมอ่ะ
ใครมันเป็นริม
ต่อบล็อกก่อนต่อบล็อกก่อน
แล้วทำไมเราเกิดบนไอ้นี่เนี่ย
โอ้โห
เราอ่ะอย่าเพิ่งไป
อย่างแย่นู่นตรงนู้นเฮ้ย
เราอ่ะเดี๋ยวเราตกอีก
อุ้ยอย่าตี
ตรงนู้นใหญ่ตรงนู้นใหญ่
ซิมตายแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวไปก่อนไหมไปก่อนไหม
สปอนมาโคตรแย่เลยอะ
ซิมรออยู่นี่ไหม
เอาไปไป
เรื่อง
ไปก่อนเลยเดี๋ยวซิมไปคนสุดท้ายแหละ
ลงไปละไปได้ไป
โอ้โหโห
ไม่น่ามาก่อน
โหเกิดตรงเป็นริมเลยว่ะ
เอาก่อนจะมาเอาบล็อกมาเยอะๆอะเอาบล็อกมา
ชิปไว้นะไว้ไปกดชิปไว้เด้อ
อุ้ย
เยอะ
อุ้ยเกือบตาย
เนี่ยบอกแล้วซิ
ไม่มีบล็อกว่ะเดี๋ยวจะขุดบล็อกก่อน
ๆต้องเอาบล็อกมาก่อน
ไปซิมขอ
ต้องเอาบล็อกมาก่อน
ต่อ
เดี๋ยวขอขุดครับ
ไปนิดนึง
ไม่มีบล็อก
เดี๋ยวผมขุดไปให้
เฮ้ยมี บล็อกไม้อยู่
ระวังนะระวัง
ต่อ
รวย
นะซิมไม่มีปีกอะ
ยาย
ก็ไม่มีเหมือนกันนะ
ขอพูดหน่อย
เอานี่ไปเอานี่ไป
เรา
เผื่อสักสองอัน
เราอยู่กลางนี้เลยเหรอ
เผื่อตก
เอาเนี่ยเอาต่อไหม
คนมีปีกจะทำหน้าที่ต่อให้นะครับ
ทำไมไม่บินล่ะนั่นดิ
เอาแล้วคนอื่นไปไงอะ
เออเดี๋ยว
เออ
ไม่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 เดี๋ยวจะไปขุดบอลแล้วไปต่อให้ต่อเพิ่มให้
อ้าว
นี่ไงนี่ไง กันกันกัน อ้าว บินไปแล้วคนหนึ่ง
เบื่อคนโอ้โ
บินไปต่อทาง
เอ๊ะ
หเจหันไปด้านหลังดู
ระวังนะระวัง
โอ้ เกือบ
โอ้
เกือบมองเห็นเกือบไปมองมาแล้ว
โห โคตรเยอะอะ
ถือว่าแย่มาก
เดี๋ยวเราไปถึงเราเอาน้ำราดมัน
ไม่มี mainland เหรอ นู่นเหรอโห
โน่นอยู่ไกลเลย
อย่าหามองเอนเดอร์แมว เราจะตายกันหมดนี่
ได้
เดินดีๆนะ โอซิมต่อแบบโคตรน่ากลัวเลย
อืมเสียวว่า เออริมต่อน่ากลัวมากริม
ทางขึ้นแบบน่ากลัวมากเลย
โอ้โห
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้โห
โมเมนต์โอ้นี่เขาเรียกเมน
กลัวจังเลยอ่ะ
มันไม่ใช่เกาะมันต้องไปอีกโอ้ what the fuck
มิดแลนด์
พี่ไปไหนอะซ้ายขวาให้เลือก
มันต้องไป high end น่ะ
อุ้ยอุ้ยอ่ะ
เออ
มา มา มาเลย
มันต้องไป highland
เขาขุดบล็อกไปเผื่อด้วยมั้ย
หาเรื่องตกไว้เรื่องนี้ว่ะ
เหมือนสองเกาะมันจะเชื่อมกันอยู่นะ
เออว่ะใช่
รู้สึก
บินไปสำรวจบินไปสำรวจเลย
ทางไหนใกล้อะ
โอเคได้ได้ได้
ง่ายมากเลยเราก็แค่
มันไม่ได้เชื่อมกันมันไม่ได้เชื่อมกัน
เฮ้ยกูปาถึงเปล่าวะ
ซ้ายซ้ายโล่งขวาขวาโอเค ก็โล่งอยู่ดี
ดู
ปลา
เฮ้ย
อันไหนใหญ่สุดอะ
มันจะถึงบอกว่าวะนะ
แต่ขวาใหญ่กว่าขวาเกาะใหญ่กว่า
พี่อย่าเสี่ยงดีกว่า
ไอ้ ไม่เสี่ยงอะ
<laughs>
รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองว่ะ แล้วจังหวะนี้
เชี่ยไปไหนแล้ว
ตรงไหนวะนะ
ด้านล่าง
ไหนวะ
ด้านล่างด้านล่าง
โอ้
โอ้โห
พี่แซม
ไปไหนวะน่ะเดี๋ยวดิ
ไม่โหลดอ่ะมันไม่โหลดอะนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนู้นอะขอบขอบอ่ะขอบขอบอ่ะ
ไหนอะ ไม่เห็น อ๋อ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
มือมันสั่นอะอยากกดคลิกที
อย่าอย่าอย่า
อย่า
ไม่ไม่ขำไม่ขำอันนี้ไม่ขำ
อย่าหา
<laughs> ไม่หา
เหมือนเราเอาผู้หญิงมาทรมานนะ
ใช่
โอ้ เหมือนเราเอาไฮยากิเนาะ
<laughs>
คือมอง
มาทรมาน
เริ่ม แล้ว
ใช่มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
นนคือเรื่องจริงนะ อ๋ออ๋อเผลอไปทุบไปเนี่ยไอ้ต้นไอ้
เฮ้ย
คอรัส
อะไรวะ
ต้อง
ขอรับ
ต้น
ไปฝั่งไหนอะต้องไปฝั่งนี้ป่ะ
ไม่เป็นไรถ้าหิวก็กินคอรัสนี่แหละ ลองวาไปซ้ายดู
รู้สึกน่ากลัว
ใช่
ไหนกัน
โคตรน่ากลัวเลยแหละ ใช่ทางนี้เล็กเหมือนกัน
จะได้
แล้วเราต้องไปฝั่งไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะบินสำรวจไปฝั่งนี้นะ
ก็เสี่ยง
ไปไป ไปลงนรก
ไม่มีอะไรเลย
ชีวิต ขอเปิดเพลงครับ
เฮ้ยมี บินสำรวจปั๊บ
เหรอ
มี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 
แต่เป็น โอ้
ของมันคืออะไร
โอเคเป็นเกาะใหญ่เป็นเกาะใหญ่มาได้มาได้
มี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 
เซ็กซี่ใช่ไหม
ต้องตอบไปฝั่งไหนอะ
กำลังบินกลับไป
พี่แซมพกไอ้นี่มาป่ะ
อะไร
obsidian
ไม่พบ
ไม่
ใครพก
ไม่มี
ไม่มี ใช้กี่อันนะ
เรียบร้อยกลับบ้านไม่ได้ขอบคุณครับ
เราก็เดินกลับทางเก่า
ทางเก่ามันมีให้กลับเหรอ
นี่ มี
ม
เอ้ยีพี่เอามา 22อัน
บนหัวมันอยู่
เออ
บนหัว บน
ไม่เอากลับมา กลับบ้านไม่ได้นะ
ตรงนู้นมีตรงนู้นมีเกาะใหญ่อีกหนึ่งเกาะ
ดีนะพี่ ตอบไปได้
โอเค ไปต่อ
ลุย
ตรงไหน
แต่ว่าต้องใช้บล็อกเยอะพอตัวเลย
ซิมเฟอร์
เย็นนี่ประมาณกี่สแต็ก
ตรงไหน
ฮะประมาณสัก2-3 stack ได้ไม่ก็4-5
เยอะเยอะตรงไหนวะนั่นนะ
เหลือ
โหลดแล้วมาโหลดแล้วโหลดแล้ว
ขอนู่นนะ
โอเค
รู้สึกใส่ของแค่นี้แล้วมันอยากกระโดดตกยังเลยวะ
เห็นไหมทุกคน
<laughs>
ไม่เลยพี่
<laughs>
เราต้องอยู่รอดอย่างแบบ ผู้ชนะ
แล้วระวังโดน Enderman ตีตายนะพี่
อืมนี่กับพี่แฮกคือแบบพยายามต่อทางแบบ
พี่ไม่กลัว
<chuckles> น่ากลัวตก
เฮ้ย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 
Enderman Enderman ตีสองสามทีก็ตายแล้ว เหมือนตีเราอะนะ
โหมด hard อะเนาะ
เราเป็นพวกที่อยู่ข้างหลัง
ต้องคลานมานะไม่มีบล็อกเหลือมาต่อเป็น3ช่องเด้อคลานมาเด้อ
คอย support ทุก
ด้านหลังอะ
คานไหม
ทำไมรู้สึกเดินเอียงจัง
เราปล่อยเมาส์กดแค่ W พอ <laughs> พี่แซมแม่
<laughs> แต่
แม่
เฮ้ย
แม่
โคตรน่ากลัวข้างล่างเป็นบัว
เขาคิดไงว่าเขาถอดไอ้เนี่ย แป๊บ
แซมตอบ
ผมคิดบางอย่างออก สิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น
ก็คือ
จิมมี่อยู่ห่างๆไว้ก่อนเดี๋ยวตก
เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยจุด save เหรอ
ใช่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 
ไม่ อ่า นี่ทุกคนเก็บของไว้ในนี่หมดเลยเหรอ
เดเชด
Ender Chest เก็บบ้างดีกว่า เราจะได้ เอ่ม เอ่ม
ก็ชุด ก็ชุดในทะเลมันตกไปก็ไม่คุ้มหรอเนาะ
วางนี้หน่อย
วางอะไร
วางอะไรอ่ะ
ไอ้นี่แหละ
ไม่พูดแล้วจะรู้ไหมว่าจะวางอะไร
เออวางให้หน่อย
เชี่ยเอ้ ย ในนี้เต็มว่ะแป๊บนึง เอาอะไรเก็บ ดีวะ
ชังเกอร์บ็อกซ์ใส่เลย
ต่อเลย
เอาไปดาบเหล็ก
ให้ยืมชังเกอร์บ็อก
โยน
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
เหี้ยตกใจ
อะไร
โยนอะไรลงไป
ใจเย็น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 
อะไรอ่ะ โยนอะไรอ่ะ
โยนดาบเหล็กลงไป <laughs> ใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเย็น
ให้ยืม มีชังเกอร์บ็อกเนาะ
อย่าเพิ่งเรียบร้อนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเจไอเจ ไอเจครับโอ้โห
ลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ดูเลือดดูเลือดดิ
หมดหลอด
ดูเลือดดิ
เรา
ทำอะไรอะเรา
โดน Ender Dragon โจมตี
ฮะไอ้เธอรักคนอยู่ในนี้เนี่ยนะบ้าไปแล้ว
จุดเซฟ
มันยิงลูกไฟมา
ไปแขน
โคตรน่ากลัว
ไปเลย
เฮ้ยฉัน เฮ้ยฉันมีบนอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยว พี่
พี่แซม
ไม่เป็นไรมันหล่นวอยมันไม่มีที่สิ้นสุด
ตกวอย
ถ้ามันติดข้างๆนะ
<laughs> ฮาดีรอเลย
จะหาถือ pickaxe นะทุกคน
วันแรกใช่ไหมที่เราเปิดเซิร์ฟกันนะวันนั้นเป็นบททดสอบความอดทน วันนี้เราเป็นทดสอบความกล้า
ความกล้า
<laughs> ทดสอบความกล้า
ส่งของกัน
ความกล้า ทดสอบความกล้าว่าใครจะตายก่อนเอาไม่ใช่
บ้าบอ
ต้อง
โอ้โน
ต่อไป
คิดว่าไงวะ
เมื่อไหร่เราจะเจอกันเนี่ย
คิดว่างั้นแหละ ไม่จริง แต่เดาว่าข้างหน้าอาจจะมีก็ได้
ชิปอย่าพังก็พออะขออย่างเดียวชิปอย่าพัง
ตรงไหนเป็นป่าเลย
พี่แซมอย่าตายก็พอ
เออ
พี่แซมอย่าตายเพราะ Ender Pearl ก็พอ
ไม่เป็นไรพี่ตายบ่อยแล้ว
ก็กลับบ้านไม่ได้ดิ
พี่แซมสมชื่อนะโซโลอ่ะ
ใช่พี่มันโซโล
ถ้าพี่ตายพวกเรากลับบ้านไม่ได้ obsidian อยู่กับกู
ง่าย ง่ายจะตาย กลับบ้านไม่ได้ก็โดดวอยตามพี่ไปเลยรออะไรอะ
เออว่ะ โคตรง่าย
กลับบ้านไม่ได้โห
<laughs> แย่ว่ะ
เอามาบททดสอบความกล้านี่
โอ้เขาเห็นแก่ตัว
โอ้พี่บอก
เฮ้ยจะลง
เรียบร้อย ลง
บาย
ข้างล่าง
เอ้ย
เงี้ยว บายบาย
ใช่เปล่า
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่หรอก
ไม่หรอก
รอดูชื่อขึ้นอ่ะ
มันลงข้างล่าง แปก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  แล้วก็
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น หรือเปล่าวะ
ไม่ตายไม่
Fail to the void
ไม่เจอ
ตายเฮ้ย โอ้จู่ๆมาทำขวัญเสียกันได้ไงสักพักหนึ่งเฟลออโตโบ
เรือมันมีโอกาสเกิดแค่บนพื้นที่เกาะเหรอหรือต้อง
โอ้โห
ตรงกลาง
หนู
ไม่รู้
มันจะมีแค่คนที่เกาะ
ไอคนที่ไปหามาหลายรอบแล้วอะ
หนูอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกันผมไปกับหนูเนมาแล้วก็เจอทุกรอบเลย
ก็บินมั่วๆ
โอ้
เฮ้ยเจอประตู
คืออะไรวะ
ขวาเราพี่
เออเออนั่นไงประตู
เจอประตูเหรอ อ๋อนั่นไง
เจอ End City แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันจะน่า
ฮะ
หาปีกหาปีก
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
หาปีกเลย
ตอนนี้อยู่ที่
หาปีกเลย
1900แล้วก็หนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ1900
1900
6 6
เราก็ต้องเดินย้อนกลับสินะ
ลบ 2235
เราต้องเดินย้อนกลับ
เนี่ยมันไม่ได้ไกลกันเลยนะเว้ย
ใช่ไม่ไกลกัน หรือเราเดินผ่านวะพี่
งงว่ะ
เออนั่น
เราอาจจะเดินผ่านก็ได้นะ
เออมัน ไม่ดีมันต้องมีเป็นไอ้นี่ที่ตรงนี้ไม่เหรอวะตรงกลางอ่ะมันจะเป็นฐานขึ้นไปเนี่ย
1,900 เหรอ
ทางนี้ทางนี้พี่
เก้ากับลบ1,200
แยกกันหาแล้วกัน
ทางนี้ทางนี้คุณจิมไปไหน
มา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 
ขอไปเดินหา
ขอกินหน่อย
แปะ1900อ่ะฮะ ลบเท่าไหร่
ลบ2,200 2,200
เราต้องกลับไปเรามาทางนี้เราก็
กลับไหม กลับ
เอ๊ะมันมีทางไปต่อปะ
โอ้หวาดเสียวนะหวาดเสียวนะ <laughs> ระวังนะ
พี่เจอแบบ เป็นเกาะโคตรจะใหญ่แบบใหญ่
ไม่มีทางไปต่อโอ
หายอ่ะ
ไม่ใช่ทางที่ดีเราควรต้องวิ่งกลับ
เคกลับ
วิ่งกลับแล้วก็
ตอนนี้เจอ End City แล้วได้ปีกมาละ
ว่าใช้ทางลัดสักหน่อย เกียร์นะ
มัน
กด Ender Chest มันเลย
ก็มีเรือเดียวก็ต้องได้อันเดียว
วิ่งกระโดดตรง
Ender Chest กับ Shulker เอาไว้หมด
พี่จะวิ่งดูเฉยๆนะเรากลับไปทางนู้น
เดี๋ยวก่อนขอขุดหัวมังกรก่อน
กลับมาแล้วนะ
อืมเดี๋ยวขอวิ่งไปสำรวจ
เอาเฮ้ย
ทาง
เฮ้ยไอ้เหี้ยลุง
ตรงเนี้ย
อะไร
<laughs> เรือหัวหายเรือไม่มีหัว
ใช่
กลับมาที่เดิม
อ้าวให้
พี่จะวิ่งสำรวจเกาะเล่น
พี่กาก็ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่ยินดี
สำรวจ
หายาก
ใช่ เมื่อวัน ในวันนั้นที่ไปที่เข้าประตูบักไปก็เจอ End City แต่แบบ
มันต้อง
พื้นอยู่
พี่ว่าพี่ไปเป็นคนแบบหาประตูดีกว่าปะ
<laughs> เดินแต่ประตูไงอะไรอย่างงี้
พี่เจออีกแล้วมั้ยเนี่ย ตรง 2,700 มันอีกหนึ่งประตู What the fuck
เหี้ย
กูไม่น่าหลงทางนะกูน่าจะรอดจากวอยได้ทุกรอบ เดินวนจนเจอประตู10ประตูแล้วเนี่ย
โอ้ เยอะเกินเยอะเกิน
ตอนนี้คือเราเดินเล่น
1,900 เดี๋ยวนะ
นี่ไงเรือลอยฟ้า
มัน
อ่ะ
สอง
เกือบตก
เออตอน
อ่ะ อ่ะ
นั้น
เดี๋ยวนะ
ฉันมองหน้า Enderman อ่ะ
อ่ะ
อ่าเรียบร้อย
อ้าวเจ๊
อ๋อนี่ไง โอเคเจอแล้ว
เพราะช้างไม่โหลดแท้
ช้างไม่หรอใช่ใช่
ไม่มีเลยอ่ะ
โอเคเจอแล้ว
ๆเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษ ขอโทษ
เดี๋ยวจิมก็เปิดมองหน้าเหมือนกัน
โอ้ no
อ่า
อ้าวไม่เอา
<laughs> มันคือโศกนาฏกรรม
อ้าว no
วิธีกับโลกแบบรวดเร็ว
เต็ม
พี่
เพีย
เ